ครับ ทีนี้นะครับเรามาดู วิธีการเปลี่ยนเอฟเฟกต์ นะครับเอฟเฟกต์ภาพ นะครับกับเอฟเฟกต์เปลี่ยนภาพในโปรแกรม ProShow Gold นะครับ วิธีการเปลี่ยนเอฟเฟกต์นะครับ ทุกคนจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีตัว AB อยู่ตรงนี้คั่นกลางอยู่นะครับ AB นี่คือเอฟเฟกต์ของโปรแกรมนะครับที่โปรแกรมให้เรามานะครับ ลองดูนะครับจะเปลี่ยนเอฟเฟกต์แรกนะครับ ลองดูตรงเส้นไทม์ไลน์ตรงนี้นะครับ ลอง play view ดูนะครับ ตัวนี้นะครับจะแสดงให้เห็นว่าเราได้ทำวิดีโอถึงไหนแล้วนะครับตรงนี้ ครับเห็นไหมครับเส้นก็จะไล่ลงมา อย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้วิธีการเปลี่ยนเอฟเฟกต์นะครับให้เรา double click นะครับหรือคลิกครั้งเดียวก็ได้นะครับที่เอฟเฟกต์คลิกหนึ่งครั้งนะครับที่เอฟเฟกต์นั้นเลยนะครับเอฟเฟกต์ก็จะขึ้นมานะครับ หรือนะครับบางโปรแกรมนะครับ บางเวอร์ชันไม่ใช่บางโปรแกรมนะครับบางเวอร์ชันก็จะโหลดช้าหนึ่งนะครับจะรอให้มันโหลด จนเสร็จนะครับให้เรารอให้โหลดจนเสร็จนะครับให้ขึ้นแบบนี้นะครับ มันจะขึ้นเป็นบอกว่า preview อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละครับนะครับ เราก็รอมันจนกว่าจะเสร็จนะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อเราคลิกเอาใหม่นะครับคลิกหนึ่งครั้งนะครับให้โชว์แบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับจะมีเอฟเฟกต์ให้เราเลือกหลายตัวมากเลยนะครับ อันนี้จะเป็นโหมดแต่ละโหมดนะครับถ้าเราไม่ต้องการเลือกแต่ละโหมดนะครับให้เราเลือก on ทั้งหมดเลยนะครับตรงนี้ครับ ทีนี้เมื่อเราคลิก เอฟเฟกต์ใดเอฟเฟกต์หนึ่งนะครับมันจะ preview เราดูตรงนี้ครับเห็นไหมครับ โปรแกรมนะครับเขาก็จะ preview เอฟเฟกต์ให้เราดูอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับเอฟเฟกต์ก็จะขึ้นมาแน่แบบนี้นะครับ ผมต้องการอันนี้นะครับผมก็คลิก apply ได้เลยนะครับตรงนี้นะครับคลิก apply เอฟเฟกต์ก็จะเปลี่ยนแล้วนะครับนี่นะครับลองคลิกตรงเส้นไทม์ไลน์มาดูลากวางตรงแรกนะครับแล้วคลิกที่ play ตรงนี้หรือกด space bar ที่คีย์บอร์ดก็ได้นะครับ ครับ นะครับเอฟเฟกต์ก็จะทำงานแล้ว ทีนี้นะครับ ก็ให้เราเปลี่ยนทุกตัวเลยนะครับเปลี่ยนเอฟเฟกต์ทุกตัวแล้วก็เลือกที่พอใจนะครับเลือกที่พอใจ เลือกตัวนี้ apply นะครับ ตัวนี้เหมือนกันนะครับก็เปลี่ยนได้เหมือนกัน ดูนะครับโอเคนะครับเสร็จแล้วเลือก apply แล้วก็เปลี่ยนทุกตัวเลยนะครับ ลองคลิกดูพอใจไหมนะครับ ถ้าไม่พอใจก็เปลี่ยนได้ นะครับแบบหมุน สมมติผมเลือกแบบนี้แล้วกันนะครับเราเลือกดูนะครับแล้วเลือก apply ทุกตัวแล้วนะครับทีนี้ต่อไป การเปลี่ยนเอฟเฟกต์ภาพนะครับทุกคนจะเห็นว่าหากเรา play ดูตรงนี้นะครับภาพเราจะนิ่งอยู่นะครับภาพเราจะนิ่งจะไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับหากเราต้องการ หากเราต้องการให้ภาพเราเคลื่อนไหวนะครับให้คลิกที่รูปภาพนะครับ และดับเบิลคลิกนะครับดับเบิลคลิกที่รูปภาพปั๊บอย่างนี้นะครับ โปรแกรมนะครับเขาจะเปิด เป็น slide option ตรงนี้ให้เรานะครับ วิธีการเปลี่ยน เอฟเฟกให้เราคลิกที่ตรงนี้ครับที่เขียนว่า slide style นะครับนี่นะครับ slide style นะครับมันจะบอกว่า no style เห็นไหมครับเพราะเราไม่ได้เลือกนะครับ ทีนี้หากว่าเราเลือกสไตล์อย่างเช่น สมมุติว่าผมต้องการสไตล์ตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ ให้เราดับเบิลคลิกตัวที่เราจะเลือกครับดับเบิลคลิก นะครับเขาก็จะถามว่านะครับ apply ไหมนะครับเลือกโอเคเลยนะครับ apply เห็นไหมครับเขาจะเปลี่ยนเป็นเอฟเฟกต์ตัวนี้ให้เรานะครับ แล้วลองเลือกโอเคอีกทีหนึ่งครับ เห็นไหมครับลองดูครับ ลองเอาเมาส์ไปเขียนที่แรกสุดนะครับ ตรงนี้โอเคลอง play เล่นดู นะครับก็จะเปลี่ยน หากเราเปลี่ยนทุกตัวนะครับให้เราดับเบิลคลิกทุกตัวเลยนะครับดับเบิลคลิกทุกตัวเลย ดับเบิลคลิก เลือกที่ slide style นะครับแล้วก็เลือกดูนะครับ ทีนี้มันจะมี สไตล์บางตัวนะครับที่จะต้องใส่ภาพเพิ่มเข้าไปอีกนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับเราก็ลองดับเบิลคลิกดูดับเบิลคลิก นะครับแล้วเลือกโอเคนะครับสังเกตดูตรงนี้ครับตรง layer ตรงนี้นะครับจะมีรูปภาพว่างๆอยู่ตรงนี้ให้เราใส่นะครับแล้วก็คลิกไปที่ image 2ตรงนี้นะครับแล้วก็เลือก browse ตรงนี้ครับ browse ตรงนี้นะครับนี่นะครับแล้วก็ไปหาภาพที่เราต้องการ นะครับ มาใส่ สมมตินะครับโอเคimage 3นะครับเปลี่ยนได้เหมือนกันครับ browse แล้วก็เปลี่ยนได้เหมือนกัน นี่สมมุติว่าต้องการแค่3ตัวตัวนี้นะครับเราต้องการลบ2ตัวนี้ได้เหมือนกันนะครับกดคลิกที่ image ตัวที่เราไม่ต้องการแล้วก็กดรูปถังขยะตรงนี้นะครับคลิก ออกไปแล้วนะครับคลิกออกไปแล้วเห็นไหมครับ เสร็จแล้วนะครับเลือกโอเคครับ เดี๋ยวลอง preview ดูครับลองเอาเส้นไทม์ไลน์ดูที่แรกสุดอย่างนี้นะครับลองกด play ดูตรงนี้นะครับ หรือกด space bar ก็ได้นะครับ เห็นไหมครับก็จะ preview ให้เราดูอย่างนี้ เห็นไหมครับสองภาพเมื่อกี้เราตัดออก โอเคนะครับ ทีนี้มาแล้วได้เปลี่ยนเอฟเฟกต์ภาพได้แล้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเอฟเฟกต์การเปลี่ยนภาพได้แล้วทีนี้มาดู ในส่วนของการลดเวลาเปลี่ยนภาพนะครับคือลดเวลาเอฟเฟกต์นะครับอย่างเช่นเอฟเฟกต์ตัวนี้มันใช้เวลาถึง3วินาทีนะครับเราก็เปลี่ยนได้นะครับเราคลิกที่เอฟเฟกต์ตัวนั้นๆนะครับอย่างเช่น เราจะใช้แค่1วินาทีสมมุตินะครับ ส่วนภาพนี้นะครับจะแช่นานหน่อยเอาสัก5วินาทีนะอย่างนี้นะครับ5วินาทีภาพตัวนี้นะครับแช่เอาสัก2วินาที สมมุตินะครับอันนี้สัก2วินาที สมมุตินะครับ2วินาที2วินาทีทุกตัวเลยนะครับลองดู 2 วินาทีสมมตินะครับ ผมคลิกภาพแรกนะครับแล้วลอง play ดูนะครับ จะเห็นว่าอันแรกนี้ก็จะเล่น 5 วิลองนับได้เลยนะครับ 1 2 3 4 5 ไล่ลงมานะครับ ขึ้นมา อันนี้ 2 วิ 1 2 เห็นไหมครับ เปลี่ยน 3 วิใช่ไหมครับ แล้วก็ 1 2 แล้วก็เปลี่ยนเห็นไหมครับ อันนี้ 2 วิใช่ไหมครับ 1 2 เปลี่ยนเห็นไหมครับก็จะเปลี่ยนอย่างนี้ โอเคนะครับ เอฟเฟกต์เหมือนกันนะครับ แต่ละอันก็เปลี่ยนได้เหมือนกันอย่างเช่น 1 วิ เปลี่ยน 1 วิก็พอนะครับ สมมติ ก็ตามที่เราต้องการนะครับ เราต้องการดีไซน์ยังไงก็เปลี่ยนได้เลย ลอง preview ดูอีกรอบครับ อันนี้ 5 วินะครับ 5 วิเสร็จปั๊บเพลงขึ้น 1 2 1 วิเองนะ 1 วิแล้วก็ 1 2 เปลี่ยน 1 วิ 1 แล้วก็ 1 2 เห็นไหมครับ ก็จะเร็วขึ้นเห็นไหมครับ อันนี้คือ การเปลี่ยนเอฟเฟกต์ภาพ แล้วก็เปลี่ยนเอฟเฟกต์การเปลี่ยนภาพ แล้วก็ ลดเวลา หรือจะเพิ่มก็ได้นะครับ หรือจะเพิ่มเวลาก็ได้นะครับ ของเอฟเฟกต์แล้วก็ภาพนั้นๆนะครับ ทีนี้ต่อไปนะครับ มาดูการตัดเสียงนะครับ ทีนี้เสียงตรงนี้นะครับ ขึ้นต้นนะครับ ทุกคนจะสังเกตเห็นว่าจะขึ้นต้นแบบไม่มีเสียงเพลงขึ้นนะครับ หากเราต้องการตัดไอ้เส้นตรงนี้ออก เส้นตรงนี้นะครับ ก็คือเส้นที่ไม่มีเสียงตรงนี้ออกนะครับ วิธีการก็คือดับเบิลคลิกที่ตรงไฟล์เสียงของเรานะครับ ก็คือตรงเนี้ย ตรงเส้นสีเขียวๆเนี่ยนะครับดับเบิลคลิก นะครับ จากนั้น นะครับ คลิกที่เพลงของเราตรงนี้นะครับ มันคลิกอยู่แล้วนะครับ ให้เราคลิกที่ตรง timing ตรงนี้ครับเนี่ยตรงนี้นะครับ timing เขาจะเขียนว่า edit fade and timing ตรงนี้นะครับ คลิกเลย เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือเสียงทั้งหมด หากเราต้องการตัดนี่เห็นไหมครับ มันจะมีเส้นที่ไม่มีสเกลขึ้นนะครับ เราก็คลิก ค้างแล้วก็ลากขึ้นมา แบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ ทีนี้มันจะมี2เส้น เส้นเนี้ยก็คือเส้น fade ถ้าทุกคนเห็นว่าเนี่ยลากออกมาแล้วมันจะมีสีค่อยๆจางขึ้น อันนี้คือค่อย fade ขึ้นนะครับ เนี่ยแต่ถ้าเราลากจุดแรกมาก็คือเส้นไอ้สีขาวๆตรงนี้นะครับ ลากออกมาอย่างเงี้ย อันนี้คือตัด นะครับ fade ก็เราต้องการ fade ค่อยๆขึ้นนิดเดียวแค่นี้ก็พอนะครับ เสร็จแล้วสามารถ play ดูได้ตรงนี้ นะครับหยุดได้ พอใจแล้วนะครับ กดโอเค เห็นไหมครับ ก็จะตัดลงมานะ แล้วก็เลือกโอเคอีกทีหนึ่งครับผม เห็นไหมครับ เพลงของเราก็จะตัดลงมาแล้วนะครับเอาคลิก เอาเส้นสเกลภาพเอาแรกสุดนะครับ แล้วลองคลิก play ดู เพลงก็จะขึ้นเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ ทีนี้ในส่วนของเสียงที่ จะเห็นว่ามันจะมีสีเทาๆอยู่นะครับนั่นหมายความว่าภาพเราสุดแค่ตรงนี้นะครับ เสียงมันก็จะให้เราแค่ตรงนี้ ถ้าเราภาพมาใส่เพิ่มอีกนะครับ เสียงก็จะเพิ่มให้เราอีกนะครับเนี่ยมันมีภาพอยู่อีก โอเคนะครับ จบแค่นี้นะครับ วิธีการเพิ่มเอฟเฟกต์ แล้วก็ การตัดเสียงนะครับ